สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราอยากพาทุกคนมาชมและสัมผัสกับ New รุ่นของกระบะยอดนิยมอย่าง สองพันยี่สิบหก Nissan Navara กันครับบอกเลยว่าถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทนแข็งแรงแถมยังดูทันสมัยและนั่งสบายรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ชอบงานหนักบรรทุกของหรือแม้แต่ขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลกับครอบครัว เมื่อเรามองจากด้านนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่ดูดุดันและพรีเมียมไปพร้อมกัน ด้านหน้าทรงใหม่กระจังหน้าออกแบบให้ดูเรียบหรู มีกรอบโครเมียมเปล่งประกายรอบโลโก้ของนิสสัน กระจังรมดำแบบตะแกรงให้สัมผัสถึงความแข็งแกร่ง เสริมดวงไฟหน้าเลดทรงเรียวให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เดินเส้นสายอย่างมีสไตล์รอบคันมีเส้นสายตัวถังที่ดูเฉียบคมและมีมิติ บั้นท้ายดูแข็งแรงมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้รับกับมุมของตัวรถ ทำให้ สองพันยี่สิบหก Navara ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่ารถกระบะทั่วไป นอกจากดีไซน์แล้วขนาดของตัวรถก็ถูกปรับให้พอดีไม่ใหญ่หรือเทอะทะเกินไปเหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อหรือ สี่ ล้อก็สามารถเลือกรุ่นได้ตามการใช้งาน เหมาะกับทั้งสายบรรทุกหนักและสายลุย แถมยังมีล้ออัลลอยใหม่ดีไซน์สปอร์ต ทำให้รถดูเท่และพร้อมออกลุยทุกเส้นทาง เมื่อพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบหก Navara ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการขับขี่ทั่วไป รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ให้กำลังและแรงบิดที่สูงขึ้นช่วยให้การเร่งแซงบนทางด่วนหรือไต่ทางลาดชันทำได้อย่างมั่นใจ แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องใช้งานทุกวันหรือเดินทางไกลบ่อยๆ ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ เจ็ด สปีดถูกปรับเซตมาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล แถมยังมีโหมดเกียร์ที่เหมาะกับการลากจูงหรือบรรทุกของเยอะๆ ถ้าคุณพ่วงเทรลเลอร์หรือขนสัมภาระหนัก รุ่น สี่ ล้อขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายจะช่วยให้คุณผ่านถนนลูกรังหรือทางลุยได้อย่างสบายใจ สิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญคือความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร และ สองพันยี่สิบหก Navara ก็ไม่ทำให้ผิดหวังห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ให้ดูสบายตาและหรูหราขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังอย่างดีนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่สำหรับขาทั้งตอนหน้าและหลังมีความกว้างพอสมควร ไม่อึดอัดเมื่อนั่งเดินทางไกลคุณแทบไม่รู้สึกว่าเป็นรถกระบะ และยังมีพื้นที่เก็บของภายในเยอะ ทั้งช่องวางแก้วช่องเก็บของใต้ที่เท้าแขนและช่องท้ายที่ออกแบบมาให้ใช้งานจริง ถ้าคุณต้องขนของหลายอย่างหรือต้องพับเบาะหลังเพื่อเก็บสัมภาระ รุ่นนี้ทำได้อย่างลงตัว ในด้านเทคโนโลยี สองพันยี่สิบหก Navara มากับระบบ Infotainment ใหม่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่าย เพื่อให้คุณควบคุมเพลงนำทางหรือโทรออกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบเสียงรอบทิศทางช่วยให้การฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์ในระหว่างเดินทางมีอรรถรส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีปุ่มควบคุมหลายอย่าง ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control ที่ปรับความเร็วได้อัตโนมัติเมื่อเจอรถหน้า ถ้าคุณนั่งไกลนานๆ ระบบแอร์อัตโนมัติแยกซิกหน้าหลังช่วยให้ทุกคนเย็นสบายไม่ว่าขึ้นรถพร้อมกันกี่คน และถ้ามีหลังคาซันรูฟในรุ่นท็อป มันยิ่งเพิ่มความโปร่งโล่งและรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่นิสสันให้ความสำคัญอย่างมากสำหรับ สองพันยี่สิบหก Navara มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ที่ใช้เซ็นเซอร์และเรดาร์ตรวจจับรถหรือคนข้ามถนน ถ้าระบบตรวจเจอว่ามีความเสี่ยงจะชน ระบบจะเตือนและถ้าคุณไม่ตอบสนอง ระบบอาจช่วยเบรกให้เองนอกจากนี้ยังมีกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ถอยหลังทำให้การถอยรถเข้าซองหรือถอยออกจากซอยแคบๆทำได้ง่ายมองเห็นรอบทิศทางอย่างชัดเจนระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ช่วยให้รถทรงตัวดีแม้ขับผ่านพื้นถนนลื่นหรือโค้งคด และถ้ามีระบบเตือนจุดอับสายตาหรือ Blind Spot Monitoring ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดที่คุณมองไม่เห็นก็ยิ่งทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับทางไกลหรือเปลี่ยนเลน แล้วราคาละเป็นอย่างไรสำหรับคนไทยถือว่า สองพันยี่สิบหก Navara ถูกปรับมาให้จับต้องค่อนข้างได้ ถ้าเป็นรุ่นพื้นฐานสำหรับใช้งานทั่วไป ราคาน่าจะอยู่ในช่วงระดับกลางไม่แพงจนเกินไปส่วนรุ่นท็อปพร้อมอุปกรณ์ครบทั้งเทคโนโลยี เบาะหนังแอร์อัตโนมัติซันรูฟและระบบความปลอดภัยครบราคาก็อาจสูงขึ้นมาบ้างแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งความทนทานความสะดวกและความปลอดภัย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากได้รถที่ใช้งานได้หลายบทบาท ทั้งทำงานบรรทุกของเดินทางหรือใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าจะให้เทียบกับรถคันอื่นในกลุ่มกระบะด้วยกัน อย่าง Toyota Hilux Hilux หรือ Mitsubishi Triton Triton สองพันยี่สิบหก Navara มีความได้เปรียบในหลายด้าน Hilux แม้จะมีชื่อเสียงด้านความทนทาน แต่บางครั้งก็ให้ความหรูน้อยกว่า หรืออาจทำให้รู้สึกเป็นรถกระบะแบบดั้งเดิม ส่วน Triton อาจจะให้ความรู้สึกเป็นรถกระบะสายลุย แต่ในเรื่องของความสะดวกสบายภายในหรือระบบเทคโนโลยีขั้นสูงนาวาร่ารุ่นใหม่นี้มักจะเหนือกว่าด้วยการออกแบบที่คล้ายรถยนต์นั่ง และอุปกรณ์ที่ครบถ้วนกว้างขวาง และประณีตในการเลือกใช้วัสดุ ถ้าคุณต้องการรถที่ไม่ใช่แค่ พาหนะทำงาน แต่ยังเป็นรถสำหรับครอบครัวสำหรับทริปหรือเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันนาวาร่าอาจตอบโจทย์ได้มากกว่า อีกเรื่องที่สำคัญคือการใช้งานหลากหลาย ถ้าคุณอาศัยอยู่ในเมืองที่ถนนอาจแคบ และต้องถอยเข้าคลองจอดรถหรือวนซอยบ่อยนาวาร่ารุ่นนี้ด้วยขนาดที่ไม่เกินไปจะทำให้ขับง่ายกว่ารถกระบะใหญ่ยักษ์ และถ้าคุณต้องออกต่างจังหวัดบ่อย รถพร้อมช่วงล่างที่นุ่มนวลแรงเครื่องที่พอเพียงและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ไว้ใจได้จะช่วยให้คุณเดินทางอย่างสบายทั้งทางเรียบ ทางฝุ่นหรือทางลาดชัน อีกส่วนที่อยากให้รู้คือการดูแลรักษาและความแข็งแรงของตัวรถด้วย โครงสร้างตัวถังของนาวาร่าถูกออกแบบให้รับแรงบิดได้ดีไม่ว่าจะบรรทุกของหนักหรือขับผ่านถนนขรุขระ โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็กหอลายจุด ลดการโก่งของตัวถังเมื่อบรรทุกเต็มที่ แชสซีและช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับทั้งน้ำหนักและการใช้งานหนักบ่อยครั้ง ถ้าคุณใช้งานในเมืองหลายปีต่อเนื่อง หรือบรรทุกของบ่อยๆ รถรุ่นนี้ยังถือว่า คุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายไป โดยรวมถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่เอาไว้บรรทุกของ แต่มันสามารถเป็นรถสำหรับครอบครัว เป็นรถที่ขับในเมืองวันละหลายครั้ง เป็นรถที่พาคุณออกเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด เป็นรถที่ทำงานหนักและกลับบ้านโดยยังนั่งสบายแบบรถยนต์นั่งทั่วไป สองพันยี่สิบหก Nissan Navara เป็นตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน มันให้ความสมดุลระหว่าง ความแข็งแกร่ง กับความสะดวกสบาย ได้อย่างลงตัวและตั้งใจมาเป็นรถสำหรับคนที่ต้องการครบทุกอย่างในคันเดียว ถ้าคุณอยากให้เราพาไปดู รีวิวใช้งานจริง หลังจากผ่านการขับขี่จริงๆ ทั้งในเมืองนอกเมืองแล้วก็ลองบรรทุกของหนักเดี๋ยวเราจะเตรียมคอนเทนต์แบบ ลองขับจริง ให้ชมกันรับรองว่าจะได้เห็นทั้งข้อดีข้อจำกัดและการขับขี่ของนาวาร่ารุ่น สองพันยี่สิบหก แบบไม่มีกักเลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ